สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำโดรนเพื่อการเกษตรสำหรับผู้ที่คิดจะเริ่มต้น เรามาดูกันว่าราคาของเซ็ตเริ่มต้นของแต่ละรุ่นจะเป็นยังไง เรามาเริ่มกันที่รุ่นแรก DJI T10 น้องเล็กสุดขนาด 10 ลิตร เหมาะสำหรับเกษตรกรมือใหม่ บินง่าย ตัวเล็กทำให้คล่องตัว เคลื่อนย้ายสะดวก ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ครบครัน เสริมความปลอดภัยด้วยเรดาร์กันชนรอบทิศทาง ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 236,000 บาท ต่อไปเป็นรุ่น DJI T20 เหมาะกับงานที่มีปริมาณมากขึ้น ถังบรรจุน้ำยาได้ 20 ลิตร ทำงานได้ไว เฉลี่ย 50-70 ไร่ต่อชั่วโมง เหมาะสำหรับผู้ที่มีอาชีพรับจ้างฉีดพ่น สำหรับชุดที่เหมาะในการเริ่มต้นของ T20 คือแบตเตอรี่ 4 ก้อน ราคาอยู่ที่ 365,000 บาท รุ่นต่อไปเป็น DJI T30 ซึ่งมีขนาดใหญ่ที่สุดในตอนนี้ T30 เหมาะสำหรับพืชไร่พืชสวน หรือสำหรับนาข้าวที่มีปริมาณมากพ่นละอองหนา หน้ากว้างถึง 9 เมตร ทำให้ทำงานได้ไวขึ้น หรือถ้าใช้กับพืชสวนก็จะให้ละอองที่หนาแน่นครอบคลุม ละอองสเปรย์กระจายทั่วถึงแม้กระทั่งใต้ใบหรือลำต้น เซ็ตที่เริ่มต้นสำหรับรุ่นนี้ คือแบตเตอรี่ 2 ก้อน ราคาอยู่ที่ 415,800 บาท และสินค้าชิ้นต่อไป คือเครื่องปั่นไฟสำหรับ T10 และ T30 เหมาะสำหรับผู้ที่มีอาชีพรับจ้าง ติดตั้งไว้ในรถสำหรับออกไปทำงานในพื้นที่ต่างๆ ทำให้การทำงานได้ต่อเนื่องอย่างไม่สะดุด สามารถเสียบชาร์จด้วยเครื่องปั่นไฟได้โดยตรง และทำให้แบตเตอรี่เต็มได้เร็วภายใน 7-10 นาที ในส่วนของราคา DJI D9000i อยู่ที่ 59,900 บาท และ DJI 4500i อยู่ที่ 39,900 บาท ต่อไปเรามาดูอุปกรณ์เสริมกันบ้างครับ นอกจากการฉีดพ่นโดรนของ DJI ก็สามารถหว่านปุ๋ยและเมล็ดพันธุ์ได้เช่นเดียวกัน ตัวแรกเป็นถังหว่านขนาด 10 ลิตรสำหรับ T10 มีตัววัดปริมาณด้วยการชั่งน้ำหนักทำให้สามารถแสดงปริมาณปุ๋ยในถังได้ตลอดเวลา และช่วยในการคำนวณการหว่านได้แม่นยำมากขึ้น ราคาอยู่ที่ 21,500 บาท ตัวต่อมาเป็นถังหว่านสำหรับ T20 ทำงานได้รวดเร็ว สามารถปรับตั้งค่าการหว่านได้ตามต้องการ ราคาอยู่ที่ 23,500 บาท และตัวสุดท้ายถังหว่านสำหรับ T30 ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์วัดน้ำหนักเหมือน T10 ทำให้สามารถตั้งค่าการหว่านได้อย่างแม่นยำและแสดงปริมาณปุ๋ยในถังได้ตลอดเวลา และขนาดถังที่ใหญ่จุได้ถึง 35 ลิตร หรือแบกน้ำหนักได้ถึง 40 กิโล ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 23,000 บาท เป็นยังไงกันบ้างครับ เลือกได้หรือยังว่ารุ่นไหนตัวไหนเหมาะสำหรับงานของคุณ หรือหากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ตลอดเวลาเลยครับ โทรมาที่ 0986475203 หรือแอดไลน์มาที่ Ken2Ken พร้อมให้บริการพี่น้องทั่วประเทศครับ